The new Miss Universe is Denmark!
และนางงามจักรวาลคนใหม่ครั้งที่ 73 ซึ่งจัดประกวดที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโกก็คือสาวงามจากเดนมาร์กครับผม
อายุ 21 ปีนะคะ วิกตอเรียเป็นนักเต้นรำนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับเดนมาร์กค่ะ แล้วก็ไทยแลนด์ของเรารองอันดับ 3 นะคะ โอปอลสุชาตาช่วงศรีนะคะทำได้ดีมากๆยินดีกับโอปอลด้วยเข้าลึกที่สุดเลยนะคะ
และ ยินดีกับน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรีของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
และ วิกตอเรียก็คือเจ้าของมงกุฎนางงามจักร